ระบบประสาท Nervous System มีสมาชิกทั้งหมดดังนี้ค่ะ
สวัสดีครับ นายฐิติพันธ์ อรุณรังสิกุล เลขที่ แปด
สวัสดีครับ นายสิทธิโชค เลี้ยงรักษา เลขที่ สิบหก ม.หกทับหก ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจริยา เพชรแอน เลขที่ ยี่สิบสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวฐิติมา ม่วงโพธิ์เงิน เลขที่ ยี่สิบสี่ ม.หกทับหก ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวบุญรัศมี แสนสวัสดิ์ เลขที่ ยี่สิบหก ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลักษิกา ดาบคำ เลขที่ สามสิบเอ็ด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหก ค่ะ
โครงสร้างและหน้าที่ของระบบประสาท ระบบประสาทนะคะ เป็นระบบศูนย์กลางที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย เป็นระบบที่ทำหน้าที่รับความรู้สึก ควบคุมความคิด ระบบประสาทแบ่งออกเป็นสามส่วนค่ะ หนึ่ง ระบบประสาทส่วนกลาง สอง ระบบประสาทส่วนปลาย และ สาม ระบบประสาทอัตโนมัติ ส่วนกลาง หนึ่ง สมอง เป็นอวัยวะที่สำคัญและซับซ้อนมาก เป็นศูนย์กลางการควบคุมและการสั่งการของระบบภายในร่างกายทั้งหมด ประกอบด้วยกลุ่มเนื้อเยื่อที่มีความอ่อนนุ่มบรรจุอยู่ในภายในกะโหลกศีรษะ แบ่งออกเป็นสามส่วนค่ะ หนึ่ง สมองส่วนหน้า ซีรีบัม ทำหน้าที่ด้านความจำ เชาวน์ปัญญา เป็นศูนย์กลางของการควบคุมการทำงานด้านต่างๆ การสัมผัส การพูด การมองเห็น การรับรส การได้ยินเสียง การดมกลิ่น และการทำงานของกล้ามเนื้อค่ะ ไฮโพทาลามัส ทำหน้าที่เป็นศูนย์รวบรวมกระแสประสาทที่ผ่านเข้าออก และแยกกระแสประสาทไปยังสมองค่ะ ไฮโปทาลามัส เป็นศูนย์การควบคุมกระบวนการต่างๆของร่างกาย เช่น การเต้นของหัวใจ การทำงานพื้นฐานของร่างกาย ได้แก่ ความหิว ความดันเลือด ความต้องการทางเพศ การหลั่งฮอร์โมนของต่อมไร้ท่อ และการแสดงอารมณ์ความรู้สึกค่ะ สอง สมองส่วนกลาง ส่วนที่ต่อจากสมองส่วนหน้า ทำหน้าที่เกี่ยวกับการมองเห็น การได้ยิน การสัมผัส สาม สมองส่วนท้าย พอน ทำหน้าที่ควบคุมการเคี้ยวอาหาร การหลั่งน้ำลาย การเคลื่อนไหวของใบหน้า การควบคุมการหายใจ ซีรีบัม ทำหน้าที่ประสานการเคลื่อนไหวของร่างกาย และควบคุมการทรงตัวของร่างกาย เมดัลลาออบลองกาตา ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ เช่น การหายใจ ความดันเลือด การกลืน การจาม การสะอึก และการอาเจียนค่ะ ส่วนกลาง หนึ่ง สมอง เป็นอวัยวะที่สำคัญและซับซ้อนมาก เป็นศูนย์กลางการควบคุมและการสั่งการของระบบภายในร่างกายทั้งหมด ประกอบด้วยกลุ่มเนื้อเยื่อที่มีความอ่อนนุ่มบรรจุอยู่ในภายในกะโหลกศีรษะ
ระบบประสาทส่วนปลายนะครับ ระบบประสาทส่วนปลายจะแยกออกมาเป็นสองประเภท คือระบบประสาทสมองและระบบประสาทไขสันหลังกับระบบประสาทอัตโนมัตินะครับ หมายถึงระบบประสาทสมองและไขสันหลังกับระบบประสาทอัตโนมัติครับ ระบบประสาทสมองมี สิบสอง คู่นะครับ โดยออกมาจากสมองและผ่านไปยังรูต่างๆ ทางกะโหลกแล้วกะโหลกศีรษะนะครับ โดยประกอบไปด้วยเส้นประสาทรับรู้ถึงความรู้สึกกับเส้นประสาทรับรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวกับ แล้วก็เส้นประสาทที่คอยทำหน้าที่ร่วมกันครับ เอ่อ สองคือเส้นประสาทไขสันหลังนะครับ เส้นประสาทที่ออกมาจากไขสันหลังเป็นช่วงผ่านระหว่างรูกระดูกสันหลังเข้าไปสู่ร่างกายจะมีเส้นประสาทไขสันหลังอยู่ สามสิบเอ็ด คู่ ทุกคู่ทำหน้าที่รวมคือทั้งรับรู้ความรู้สึกและเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวครับ ระบบประสาทอัตโนมัตินะครับ เป็นศูนย์กลางเกี่ยวกับการควบคุมระบบประสาทซึ่งอยู่ในด้านสมองและส่วนลึกลงไปในสมองเรียกว่าไฮโพทาลามัส ทำงานประสานกันอย่างใกล้ชิดกับฮอร์โมนจากระบบต่อมไร้ท่อ ทำงานควบคุมอวัยวะต่างๆภายในร่างกายเป็นปกติ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสองส่วนครับ หนึ่งนะครับ ระบบซิมพาเทติกนะครับ ระบบเป็นระบบประสาทการทำงานที่เกิดขึ้นในทันที มักจะรู้จักระบบประสาทซิมพาเทติกในด้านการทำงานเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินหรือกำลังจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นนะครับ สมองจะสั่งให้สู้หรือหนี เอ่อ ระบบประสาทพาราซิมพาเทติก เป็นระบบประสาทที่มีเส้นใยประสาทมาจากสมองส่วนกลาง และบริเวณไขสันหลังส่วนกระเบนเหน็บและก้นกบ ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในเส้นเลือดและต่อมต่างๆที่อยู่ภายในสภาพที่พร้อมทำงานครับ การดูแลรักษาและการดำรงประสิทธิภาพของระบบประสาทนะครับ หนึ่ง หมั่นตรวจสอบดูแลสุขภาพของตนเองเป็นอย่างสม่ำเสมอนะครับ สอง คือระมัดระวังการกระทบกระเทือนบริเวณ ศีรษะ สาม ระมัดระวังป้องกันไม่ให้เกิดโรคทางสมองครับ สี่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ห้า รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หก หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีประเภทไขมันสูง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือว่าน้ำอัดลมครับ เจ็ด ยาชนิดต่างๆที่มีผลต่อสมองนะครับ แปด พักผ่อนอย่างเพียงพอครับ โรคที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับระบบประสาทนะครับ โรคอัมพาตหรือโรคหลอดหลอดเลือดในสมองนะครับ อาการที่พบคือหน้าเบี้ยวแขนขาชาอ่อนแรง หรือพูดไม่ชัดพูดไม่ออก การมองเห็นผิดปกติ วิงเวียนศีรษะ เดินเซ ซึมลง หรือปวดศีรษะรุนแรงแบบไม่เคยเห็นเป็นมาก่อนครับ โรคเยื่อหุ้มในสมองอักเสบนะครับ อาการที่พบคือไข้สูงขึ้นแบบกระทันหัน ปวดหัวอย่างรุนแรงเป็นเวลานาน เจ็บคอ อาเจียน รู้สึกไม่สบายตัวเมื่อโดนแสงจ้า ง่วงซึม ปวดข้อต่างๆ สัญญาที่สำคัญของโรคคือ เป็นผื่นครับ ผื่นขึ้นแดงหรือสีม่วง โรคมะเร็งในสมองนะครับ อาการที่พบคือปวดศีรษะอย่างรุนแรงตอนในตอนเช้า คลื่นไส้อาเจียน เป็นลมหมดสติซึมลง มีอาการชักอ่อนแรงและชาบริเวณแขนและขา กล้ามเนื้อกระตุกมีปัญหาทรงตัว หรือเดินลำบากมีปัญหาเกี่ยวกับความคิดสติปัญญาอารมณ์ และสูญเสียความทรงจำครับ โรคมะเร็งในสมองนะครับ อาการที่พบคือปวดศีรษะอย่างรุนแรงตอนในตอนเช้า คลื่นไส้อาเจียน เป็นลมหมดสติซึมลง มีอาการชักอ่อนแรงและชาบริเวณแขนและขา กล้ามเนื้อกระตุกมีปัญหาทรงตัว หรือเดินลำบากมีปัญหาเกี่ยวกับความคิดสติปัญญาอารมณ์ และสูญเสียความทรงจำครับ ห้าครับ โรคลมชักนะครับ โรคลมชักจะมีหลายประเภท คือ หนึ่ง อาการชักแบบทำอะไรโดยไม่รู้ตัว สอง อาการชักแบบเหม่อ สาม อาการชักแบบวูบหมดสติในทันที สี่ อาการชักแบบกระตุกเกร็งกระตุกไปทั้งตัวนะครับ หรือลมบ้าหมู เอ่อ พูดถึงอาการชักแบบแรกนะครับ อาการชักแบบแรกคือทำอะไรโดยไม่รู้ตัวนะครับ อาการนี้เกิดขึ้นโดยการหยุดทำสิ่งต่าง ที่ทำอยู่นะครับ พร้อมกับสูญเสียการรับรู้สิ่งรอบตัวต่างๆนะครับ อาจจะมีการเคลื่อนไหวแบบไร้จุดหมายโดยไม่รู้ตัว อาการอาจมีคล้ายกับคนเสียสติครับ สอง อาการชักแบบเหม่อนะครับ อาการที่เกิดขึ้นสำหรับการชักชนิดนี้คือสั้นมากเกิดขึ้นแบบรวดเร็วทันที เป็นการเหม่อลอย ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะครับ ส่วนมากเกิด ขึ้นกับเด็กช่วงประมาณ หกถึงสี่ สี่ ปี สิบสี่ ปีครับ เอ่อ สาม อาการชักวูบแบบหมดสติในทันทีนะครับ แขนขาอ่อนแรง อาการชักชนิดนี้ไม่สามารถควบคุมกล้ามเนื้อในขณะเกิดอาการชักได้นะครับ จนทำให้ผู้ป่วยล้มขาพับหรือหกล้มอย่างเฉียบพลันครับ สี่ อาการชักแบบเกร็งกระตุกหรือลมบ้าหมูครับ อาการระยะเกร็ง คือหมดสติไปอย่างรวดเร็วอาจล้มลงและส่งเสียงโดยไม่ตั้งใจครับ มีอาการเกร็งไปทั้งตัวตาเหลือกกัดฟัน หยุดหายใจชั่วคราว อาการระยะกระตุกคือขาดติดต่อกันเป็นจังหวะอาจมีการกัดลิ้นหรือกระพุ้งแก้มมีน้ำลายไหลเป็นฟองหยุดหายใจประมาณ สองถึงสาม นาทีครับ